แฟนคลับไม่ปลื้มแห่ดราม่าเรียกร้องสื่อไทย หยุดสัมภาษณ์เดียร์น่าเรื่องลิซ่า วิจารณ์แรงไม่มีมารยาทลั่นไม่อยากฟังเรื่องลิซ่าจากคนอื่น เป็นที่ทราบกันดีว่านางเอกสาวสวยอย่างเดียร์น่า ฟลีโปคนนี้นั้น เธอเป็นพี่สาวคนสนิทที่อยู่เคียงข้างไอดอลสาวอย่างลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาลมานานหลายปี เพราะเรานั้นมักจะเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ และเป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับสื่อไทย จนทุกครั้งที่สาวเดียร์น่าออกงานอีเวนต์ต่างๆ ก็จะต้องถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับลิซ่าอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดก็ได้เกิดดราม่าขึ้นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของนักข่าวช่องหนึ่งที่ได้สัมภาษณ์เดียร์น่าและได้มีการถามถึงลิซ่าในการสัมภาษณ์นี้ด้วยเช่นกัน จนทำเอาชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของทั้งสาวเดียร์น่าและสาวลิซ่านั้นทนไม่ไหว ออกมาโพสต์และแสดงความคิดเห็นกันทั่วหน้าถึงความไม่พอใจในการสัมภาษณ์ โดยคลิปที่เป็นประเด็นนั้นเป็นการสัมภาษณ์เดียร์น่าเกี่ยวกับทริปไปเที่ยวเกาะเสม็ดและแฟน